สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมของเฮาจะแนวทางของวันเสาร์จะวันที่15เดือน11จะ2568จ้า สำหรับแนวทางวันที่14สำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาแนวทางเลขเด่นให้4กับ1จ้า กันเด่น5ผลจ้า264ล่าง15สำหรับรอบแรกปังจะมาบนล่างเลยเด้งๆกันเลยทีเดียวเนาะ264เข้า46จ้าเน้นพี่ตู ล่าง15เข้าตรงๆจ้าตัวเน้น รอบแรกนี่ปังคักอีหลีเด้ เด่น4มาเด่น1มาสำหรับ1หารก็คือคู่เด่นของเรามาเลยเนาะชุดกันเด่นหาจับได้ตรงๆ1หาชุดเด่น สำหรับน้อยรอบพิเศษจ้า051ล่าง07สำหรับ1551 2เด้งเนาะน้อยพิเศษมาหา1เข้าโตเก่าจ้ะเน้นๆเลยได้โตกับน้อยพิเศษจ้ะน้อยปุกน้อยเฉพาะกิจตรงๆน้อยพิเศษมาโตกับหา1เด่น1มา ล่าง07นี่พลาดไปเนาะ สำหรับน้อยรอบปกติจ้ะ520 13 13เข่าตรงๆจ้ะ บนนี่พลาดไป520เนาะ ล่างมาตรงๆรอบปกติเด่น1วิรุธ1มาเด้งๆจ้ะตัวเน้นเลยนี่ สำหรับน้อยรอบ VIP รอบสุดท้าย436ล่าง77โอ้77อันนี้ไปเล่าพร้อมเนาะสำหรับ77ของเฮาน้อย VIP จะไปออกเล่าอีกวันที่14เนาะ บนนี่436อันนี้ถือว่าพลาดไปเนาะ4แลนมาอยู่หลักร้อยจ้ะเลขเบิ้ลกันให้44มา77จ้ะมื้อนี้สำหรับสูตร3ตัวบนของเฮามื้อนี้ หูสึกว่า พลาดไปเนาะนิดเดียวนิดเดียวอันนี้มีแต่051เนาะเข้ามา514หากใกล้เคียงอยู่0กับ4แตกต่างกันแค่ตัวเดียวเนาะ โอเคจะ3น้อยเต็มๆจะสำหรับมัดรวมของเฮาจ้าพลาดแค่รอบ VIP รอบสุดท้ายจ้า สิครบ4น้อย มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า สำหรับลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรลักของเฮาวันที่14นี่ก็ถือว่าปังเนาะ โอ้โหรุ่นแบบสุดขีดกันเลยทีเดียวสำหรับหวยลาวพัฒนาวันที่14เนาะจากแนวทางหวยลาวช่วงนี้รู้สึกว่าสิจับทางยากคักเนาะ รุ่นแบบ สุดขีดสุดใจกันเลยทีเดียว สำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้แนวทางให้เด่น1กับ2จ้า จับคู่เด่น1 3 โอ้1 3 1 4 1 5 1 6 2 4 2 5 2 6 2 7กันจากกันเด่น0 2 0 3 0 4 0 5อยู่ชุดกันจะมุมสุดท้ายเลย3ตัวบนจ้า3ตัวบน258 032 715จ้า102มุมสุดท้าย เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนเนาะ3ตัวบนของเฮาจะฮานอยมารวมมื้อนี้เน้น102กับ032กัน02 04 14 16เด่น2เน้น2หากับ27จ้า ฮานอยมันรวมให้ร่วมถูกน้อยจะเฉพาะกิจถึง VIP จะรู้ว่ามักอยู่ในฮานอยรอบใดอันก็คือขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางเปรียบเทียบวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันจ้าลงให้2สูตรคือเก่าจะถ้าบ่มักมารวมกับมีแยกน้อยให้รับชมจ้าเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จ้าสำหรับมื้อนี้ก็มีแนวทางรัฐบาลไทยให้ด้วยจ้ารัฐบาลไทยลงให้2สูตรมื้อนี้เจอกันสูตรแรกจะสำหรับขนมไทยของเฮาเนาะถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวผลสรุปกะสรุปให้ในคลิปละกันเนาะสำหรับรัฐบาลไทยของเฮาจ้าสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้ามื้อนี้ถือว่าค่อนข้างโชคดีอยู่เนาะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะจ้าเพราะว่าออกผลวันอาทิตย์ก็คือลงแนวทางบ่ค่อยหลายเนาะเสาร์อาทิตย์มีแค่ฮานอยแล้วก็ตามด้วยรัฐบาลไทยเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า